ต่อไปครับหมายเลข121ครับสมจิตสมการ ไทยจิตเจริญดีเซลครับ ซัวเทอร์ พาวเวอร์ BL Turbo ครับ เวลาไม่มีครับเมื่อวานนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันครับจะต้องทำให้ดีที่สุดใน run นี้ครับ121 ซัวเทอร์ รถคันนี้700ม้าครับ เคยวิ่งได้ 9.1 มาแล้วครับ ออฟไทยจิตครับจูนบายหมัด มาดูครับกับ run นี้ครับเพราะ run แรกไม่มีเวลา 91 เคยวิ่งมาแล้วเพราะฉะนั้น สามารถลง 8 ก็เป็นได้ โอ้ยดีอยู่นายก เลาะขวาไปหน่อยกลับมากลาง แต่ยังดีอยู่ 8.943 โอ้โหมายังไงเนี่ย 8.9 ครับตอนนี้ขึ้นไปอยู่ที่2ขึ้นไปอยู่ที่2ยังไม่เป็นทางการครับโอ้โหมาจากไหนนะครับซัวเทอร์พาวเวอร์ ไทยจิตเจริญดีเซลครับ